ครับผมผมพามาดูที่ตรงนี้นะครับ3 ไร่นะฮะ3 ไร่ตรงนี้ผมอยู่ท้ายแปลงเลยครับ3 ไร่อยู่ท้ายแปลงฮะด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาครับทุ่งนาแล้วก็เพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะเลยครับ ครับเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะแล้วก็ทุ่งนานะครับ นี่ผมอยู่ด้านหลังไร่นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นเพื่อนบ้านอยู่หมดแล้วนะฮะตรงนี้เป็นบ่อครับ เป็นบ่อปลือนะครับเป็นบ่อนะครับ ก็เป็นบ่อนิดหน่อยนะฮะ ท่านก็มารีโนเวทเองก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ที่ตรงนี้นะฮะ3 ไร่นะครับ แล้วก็ หน้าบ้านนะครับ มีบ้านหลังใหญ่นะครับ มีบ้านหลังใหญ่นะครับ มีบ้านหลังใหญ่แล้วก็ นี่ ให้ดูครับ นี่ฮะ นี่คือบ้านนะ นี่คือบ้านนะครับ นี่ผมให้ดูพอสังเขปนะฮะวันนี้ เจ้าของทรัพย์พามาดูนะครับ เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดได้นะฮะ นี่ครับต้นไม้ใหญ่ครับโอ้โหนกเยอะเลย ครับก็ นี่บ้านนะฮะ นี่ผมอยู่หลังสวนนะ ข้างหลังนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปด้านหน้ากันแล้วกัน นะครับ ว่าสวยขนาดไหนฮะนี่ ต้นมะม่วงเต็มเลยครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็น เจ้าของเดิมนะฮะ น่าจะเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ ถมแล้วครับเนี่ยถมละเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านนะฮะ ผมไม่ได้เข้าข้างในนะครับเดี๋ยวผม อยู่ข้างนอกครับนี่หน้าบ้าน นี่ก็เป็นบ้านที่ บ้านที่ ใหญ่โตมากครับอ่ะ ท่านที่สนใจก็ มารีโนเวทกันก็แล้วกันฮะตรงนี้ นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูถนนก็แล้วกัน ครับ ถนนนะฮะ นี่ต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้าน นี่คือถนน หลักเลยครับถนนหลักเลยนะฮะ
อาจารย์เตรียมไม้สอย
นี่ถน
เตรียมไม้สอย
นนะครับ นี่ถนนนะฮะเพื่อนบ้านอยู่เต็มครับ เนี่ยเพื่อนบ้านอยู่เต็มเลยนะครับเพื่อนบ้านอยู่เต็มเลย แล้วก็ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาอยู่ครับเป็นทุ่งนาอยู่นะ เป็นทุ่งนาอยู่แล้วก็ นี่เห็นไหมฮะเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับอ่ะท่านใดที่สนใจครับ ผมให้ ข้อมูลพอสังเขปครับเดี๋ยว สอบถาม รายละเอียดมานะครับ